สวยยืนหนึ่งจนหนุ่มๆเหลียวหลัง น้ำนางเอกณิชา ณัฏฐณิชา ซีนนี้มาในชุดเดรสสีขาวแหวกหลังชวนตะลึงทำพี่น่านพระเอกเจมมาไม่ถูกใจแล้วหนึ่ง โดยมาร่วมงานวันเกิดพี่กบทรงสิทธิ์พ่อของกรจูเนียร์กาจบัณฑิต แถมยังมีฟ้าครามมีนพีรวิชญ์เข้าหาด้วย ซีนนี้ณิชาใช้สายตาท่าทางปล่อยเสน่ห์แรงชวนหวั่นไหวหนุ่มเจมส์ปั้นหน้าตึงดึงเชิงทุกคัดมาจับผิดอาการห่วงน้องสาวกันในน่านฟ้าชลาลัยค่ะ
สวยที่หนึ่งเพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวตอนนี้
น้ำไม่อยากแต่งเดี๋ยวพี่น่านไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่เป็นห่วงน้องแหละครับเป็นห่วงน้องไม่อยากให้คนมองเพราะว่าน้องแบบสวยอย่างเงี้ยพยายามทำทุกทางเพื่อให้เขาแบบไม่โชว์แต่ก็ยังมีคนแบบมองแน่นอนอยู่แล้วเพราะน้องสวย
เขาก็จะเอาเสื้อสูทของเขามาคลุมแล้วก็รัดตัวเราเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคโอเคคล้องแขนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องตาลุกวาวก่อนเลยเขาแต่งตัวสวย มาเจอพ่อตาแม่ยายเรา
สงสัยแค่ว่าทำไมเขาต้องหวงกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยไหนบอกเป็นพี่น้องจะต้องมาจับมือถือแขนอะไรกัน
ฝากซีนนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นซีนน่ารักน่ารักซีนหนึ่งแต่ว่าจะไปจบด้วยเรื่องอะไรจะเป็นแบบไหนก็ฝากติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยนะคะ